จากบ้านปลาคาร์ฟอุทัยธานีค่ะ วันนี้มีสินค้าขนาดใหม่มานำเสนอค่ะสำหรับบ่อ 1-3 ตันแนะนำชุดนี้ไปใช้งานค่ะ ขนาดใหม่ใหญ่ขึ้นและเพิ่มระบบบายพาสเข้ามาในตัวทำให้ระยะเวลาในการล้างตัวนี้อยู่ได้นานขึ้นค่ะ 1 ชุดลูกค้าจะได้รับปั๊มน้ำเป็นโซโบ 5200 สะดือ 2 ตัว skimmer 1 ตัวเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 5 นิ้วค่ะ ชุดท่อต่อสายยางมีให้ครบเลยนะคะขี้ปลาจะถูกดูดขึ้นมาที่ชั้นกรองด้านบนก่อนค่ะ ข้างบนเรามีแผ่นสแตนเลส 144 ไมครอน ตัวนี้สามารถกรองขี้ปลาได้ถึง 80%เลยค่ะ สิ่งสกปรกจะถูกกักเก็บไว้ที่ชั้นบนชั้นนี้ทำให้เวลาล้างเราล้างง่ายค่ะ ใช้สายยางนะคะฉีดไล่ขี้ปลาทำความสะอาดไล่ขี้ปลาลงไปในรางน้ำทิ้งที่เตรียมไว้ให้ได้เลยค่ะ แล้วก็เปิดวาล์วน้ำทิ้งด้านหลังไล่ขี้ปลาออกไปด้านนอกค่ะทำความสะอาดง่ายไม่ถึง 2 นาทีก็เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเป็นชั้นกรองชั้นที่ 2 นะคะ เรามีใยละเอียดเข้ามาเพิ่มให้เพื่อประสิทธิภาพการกรองที่ดีขึ้น และมีหินเซรามิกให้ 6 ถุงไว้สำหรับเป็นรังจุลินทรีย์ค่ะ มีน้ำขังในชั้นนี้ทำให้จุลินทรีย์มีชีวิตอยู่ได้ 100%ประสิทธิภาพน้ำก็จะได้ดีค่ะ ชั้นล่างสุดมีหลอด UV 11 วัตต์ค่ะ ช่วยแก้ปัญหาเรื่องน้ำเขียวทำให้น้ำลูกค้าใสอยู่ตลอดค่ะ ครบชุดนี้นะคะนำเสนอขายอยู่ที่ 4,880 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ และสำหรับลูกค้าที่สนใจถังกรองคอนโดแต่ยังไม่มีขาตั้งกรองตัวนี้เรามีจำหน่ายเพิ่มเติมด้วยนะคะ สามารถสั่งซื้อไปได้ค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ลูกค้าท่านใดถูกใจสั่งซื้อติดต่อเข้ามาที่บ้านปลาคาร์ฟอุทัยธานีนะคะ สินค้าส่งฟรีเก็บปลายทางค่ะ